Athena เทพีแห่งปัญญา กลยุทธ์และสงคราม ผู้สง่างามแห่งโอลิมปัส ในบรรดาเทพเจ้ากรีก athena เป็นหนึ่งในเทพีที่ทรงพลังที่สุด เธอคือธิดาของเทพซูส บังเกิดจากหน้าผากของเขาโดยไม่มีแม่ ด้วยรูปลักษณ์งดงาม สวมชุดเกราะเต็มยศ และถือโล่ที่ชื่อ Aegis พร้อมกับหอกประจำตัว แต่ต่างจากเทพแห่งสงครามอย่างเอเรสที่บ้าคลั่งและรุนแรง athena เป็นเทพีแห่งการสู้รบเชิงกลยุทธ์และปัญญาอันลึกซึ้ง เธอเชื่อในชัยชนะจากการวางแผนการไม่ใช่กำลังเพียงอย่างเดียว ความสำคัญของ athena athena เป็นสัญลักษณ์ของความยุติธรรม สติปัญญา และศิลปะแห่งการปกครอง เธอเป็นผู้อุปถัมภ์ของนครเอเธน เมืองที่ตั้งชื่อตามเธอเอง หลังจากชนะโพไซดอน ในการแข่งขันมอบของขวัญที่มีประโยชน์ที่สุดแก่ประชาชน athena มอบต้นมะกอก ซึ่งกลายเป็นสัญลักษณ์ของสันติภาพและความอุดมสมบูรณ์ ผลงานและตำนานเด่น การสร้างโล่ Aegis และการใช้เมดูซา athena เป็นผู้ช่วยเพอร์ซิอุสปราบเมดูซาและนำหัวของเมดูซาติดไว้บนโล่ของเธอ เพื่อข่มขวัญศัตรู บทบาทในสงครามโทรจัน เธอเป็นหนึ่งในผู้วางแผนม้าไม้เมืองทรอย ช่วยให้กรีกชนะศึกด้วยเล่ห์กลไม่ใช่กำลังเพียงอย่างเดียว ผู้อุปถัมภ์ศิลปะและวิทยาการ athena ยังเกี่ยวข้องกับสิ่งประดิษฐ์ เช่น รถม้า เรือ และการทอผ้า เธอเคยแข่งทอผ้ากับหญิงสาว ชื่ออาแรกเน่ และกลายเป็นตำนานแมงมุมที่เรารู้จัก athena คือเทพีผู้เป็นดั่งสมดุลของพลังและปัญญา เธอไม่เพียงแต่เป็นนักรบผู้ฉลาดหลักแหลม แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของการตัดสินใจอย่างมีเหตุผล ความยุติธรรม และศิลปะแห่งการนำพา จนกลายเป็นเทพีที่ประชาชนเอเธนส์ยกย่องและสักการะเหนือเทพองค์ใด